เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าขานนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของการศึกษานะครับพบว่า Food Miles หรือว่าระยะทางที่ขนส่งอาหาร มี การปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากกว่าที่คาดการเอาไว้ถึงสามเท่าด้วยกันนะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกับคุณอโณทัย สังข์ทองผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนนะครับในช่วงเล่าขานครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ box set นะครับซึ่งประกอบไปด้วยกล่องข้าวพร้อมกับแก้วน้ำจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นมอบให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถาม แล้วก็ส่งคำตอบของท่านมาในช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับช่องทางแรกเป็น เอส เอ็ม เอส ครับพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลขสี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็เป็น Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจ เล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับส่วนจะเป็นใครนั้น เดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยการพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษ ให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วม กิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับสามารถเข้าไปร่วมได้ทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมนะครับได้ฉลองครบรอบการก่อตั้ง สามสิบ ปีโดยการจัดกิจกรรมที่ชื่อว่า สามแสน ซี ซี สามสิบ ปีรฟมนะครับ ในกิจกรรมนี้ก็เชิญชวนท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับร่วมกันบริจาคโลหิตที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ทวนอีกครั้งครับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมนะครับได้จัดงานฉลองครบรอบการก่อตั้ง สามสิบ ปีโดยจัดกิจกรรมที่ชื่อว่า สามแสน ซี ซี สามสิบ ปีรฟมนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ จะจัดขึ้นที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยและพร้อมกันนี้ยังขอเชิญชวน ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับไปร่วมกันบริจาคโลหิตนะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ นี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถาม ถามท่านผู้ฟังว่ากิจกรรม สามแสน ซี ซี สามสิบ ปีรฟมซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะเชิญชวนให้ท่านผู้ฟังไปร่วม บริจาคโลหิตนะครับจัดโดยรฟมหรือว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีของการก่อตั้งเนี่ยนะครับ คำถามคือกิจกรรมนี้จะมีขึ้นเมื่อไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจ เล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินได้จัด ประกวดโมเดลธุรกิจนะครับในโครงการที่ชื่อว่า จี เอส บี Business Case Challenge สองพันยี่สิบสอง นะครับเพื่อเป็นการจุดประกาย และก็ระดมความคิดเห็นกับผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะครับภายใต้โจทย์ที่ว่าการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคประชาชนฐานรากนะครับ สำหรับโครงการนี้ทาง ธนาคารออมสินได้ร่วมกับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดขึ้น โดยเปิดเวทีให้กับนิสิตนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นปริญญาตรีทั่วประเทศนะครับสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้หมดเขตวันที่สิบกรกฎาคมนี้นะครับซึ่งจะมีการชิงเงินรางวัล มูลค่ารวมกว่า สามแสนสองหมื่น บาทพร้อมกับ ได้รับใบประกาศนียบัตรและโล่รางวัลนะครับแล้วก็ตลอดระยะเวลาของการเข้าร่วมโครงการก็จะมีทีมวิทยากรเป็นผู้ให้คำปรึกษานะครับเพื่อ ให้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการนั้นเข้าใจถึงปัญหา ที่ชัดเจนจนกระทั่งได้รับความรู้ที่ตกผลึกแล้วนะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการนำไปแก้ปัญหาหนี้สินภาคประชาชนฐานรากต่อไปสามารถแก้ปัญหาได้จริงแล้วก็นำไปต่อยอดหรือว่าขยายผลต่อไปได้ด้วยนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพครับ จะดำเนินการปิดการจราจรและเบี่ยงการจราจรเป็นการชั่วคราวนะครับที่บริเวณซอยสุขสวัสดิ์ห้าสิบ ในโครงการทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกสัญญาที่สามนะครับโดยจะดำเนินการ ในวันที่แปดกรกฎาคมจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อ ทำการก่อสร้างฐานรากเสาต่อหม้อของโครงการนะครับ สำหรับรถที่จะไปถนนประชาอุทิศให้ใช้ช่องจราจรพิเศษทดแทนซึ่งการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้มีการติดตั้งป้ายเตือนก่อนจะถึงพื้นที่การดำเนินการและมีการติดตั้งไฟสัญญาณต่างๆตลอดจนป้ายประชาสัมพันธ์การเบี่ยงช่องทางการจราจรพร้อมกับไฟวับวาบเพื่อเป็นการให้สัญญาณกับผู้ที่ใช้ทางได้รับทราบแล้วนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำนักงานกสทช.ครับได้เปิดใช้งานแอปพลิเคชัน อี บี ซี เอส Mobile นะครับซึ่งแอปพลิเคชันนี้จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์นะครับในการที่จะตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับใบอนุญาตด้าน กระจายเสียงและโทรทัศน์โดยสามารถใช้งานแอปพลิเคชันดังกล่าวด้วยรหัสเดียวกับที่ใช้งานในระบบ อี บี ซี เอส ผ่านช่องทางเว็บไซต์นะครับสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับทาง App Store หรือว่าจะเป็น Play Store ก็ได้เช่นกันนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับนายสุรเชษฐ์ เหล่าพูนสุขผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายพิเชษฐ์ ปานพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับได้ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่หนึ่งนะครับเป็นการปฐมนิเทศโครงการ ในโครงการทางพิเศษสายเมืองใหม่เกาะแก้วกระทู้จังหวัดภูเก็ตที่โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้จังหวัดภูเก็ตนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยมีแผนที่จะดำเนินการโครงการทางพิเศษในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรโดยจะแบ่งออกเป็นสองระยะด้วยกันนะครับระยะที่หนึ่ง เป็นโครงการทางพิเศษสายกระทู้ป่าตองจังหวัดภูเก็ตซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่างการคัดเลือกเอกชนเข้าไปร่วมลงทุนนะครับแต่คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ส่วนระยะที่สองเป็นโครงการทางพิเศษสายเมืองแก้วเกาะแก้วกระทู้ซึ่งเป็นโครงการที่กรมทางหลวงมีแผนที่จะดำเนินการโครงการก่อสร้างทางหลวงใหม่สายเมืองใหม่เกาะแก้วและต่อมาในกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้การทางพิเศษเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการโครงการในการดำเนินโครงการทางพิเศษในจังหวัดภูเก็ตนะครับดังนั้น การทางพิเศษแห่งประเทศไทยจึงได้นำเอาโครงการทางหลวงแนวใหม่ สายเมืองใหม่เกาะแก้วเนี่ยมาดำเนินการศึกษาความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรมด้านเศรษฐกิจด้านการเงินและผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมพร้อมกับช่วงเชื่อมต่อระหว่างโครงการดังกล่าวกับโครงการทางพิเศษระยะที่หนึ่งหรือว่าโครงการทางพิเศษสายกระทู้ป่าตองด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ช่วงเล่าขานครับเรื่องของผลการศึกษาที่พบว่า ระยะทางที่อาหารที่ที่มีการขนส่งอาหารเนี่ยนะครับ ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากกว่าที่คาดเอาไว้ถึงสามเท่าด้วยกันเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณอโณทัยสังทองผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณอโณทัยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอเป็นความรู้กันเลย Food Miles นี่คืออะไรฮะ
ค่ะ อ่าจริงๆแล้ว Food Miles เนี่ยต้องเรียนว่าหลักทางวิชาการในการคำนวณหรือว่าประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ
โดยเฉพาะในกลุ่มอาหารเนี่ยค่ะ จะเป็นการพิจารณาตลอดวัฏจักรชีวิตของผลิตภัณฑ์ใน ห้า ช่วงด้วยกันนะคะ
ครับ
ก็คือการได้มาซึ่งวัตถุดิบนะคะ ขั้นตอนของการผลิต ขั้นตอนของการกระจายสินค้าขั้นตอนของการใช้งานผลิตภัณฑ์
ครับ
แล้วก็ขั้นตอนของการจัดการซาก ทีนี้ในส่วนของ Food Mile เนี่ยจะเป็นส่วนที่อยู่ในขั้นที่หนึ่งก็คือการได้มาซึ่งวัตถุดิบ
ครับ
นะคะ ซึ่งวัตถุดิบเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่าง อย่างเช่นกรณีของการเลี้ยงสัตว์ พวกเนื้อสัตว์โคหรือไก่อย่างเงี้ยค่ะ
เลี้ยงสัตว์อ่า
ก่อนที่ ในช่วงของการได้มาซึ่งตัววัตถุดิบเนี่ยเขาก็ต้องคำนวณว่ากระบวนการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเลี้ยงอย่างไรใช้อาหารสัตว์อะไร
ครับ
มีใช้น้ำใช้ไฟไหม
ครับ
จากนั้นก็ดูว่าเมื่อสัตว์โตแล้วใช่ไหมคะ ก็จะส่งเข้าไปยังแปรรูปเนี่ยค่ะ กระบวนการในเรื่องของการขนส่งวัตถุดิบจากผู้ผลิตวัตถุดิบไปยังผู้ผลิตผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะ
ครับ
ซึ่งรวมทั้งขนส่งทางบกทางน้ำทางอากาศ อันนี้ค่ะก็จะเป็นข้อมูลที่จะถูกนำมาประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
อ๋อ
อยู่ในช่วงของการได้มาซึ่งวัตถุดิบค่ะ
ครับครับยกตัวอย่างอย่างกรณีสุกรอย่างนี้ได้ไหมครับมันเริ่มต้นจากไหนฮะคุณอนุทัย
ค่ะ ค่ะ อ่าได้นะคะ ก็สมมติว่าในกรณีที่ผู้ผลิตเป็นอ่าผลิตตัว เนื้อเนื้อสุกรสำเร็จรูปถูกไหมคะขายเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเขาต้องคิดว่าการได้มาซึ่งวัตถุดิบเนี่ยถ้าเป็นเนื้อสุกรที่มีการเลี้ยงในต่างประเทศเช่นอาจจะเลี้ยงที่ออสเตรเลียอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไปดูกระบวนการเลี้ยงว่าที่ออสเตรเลียนี่ที่ฟาร์มอะค่ะเขาใช้
ครับ ครับ ใช่ครับ ฮะ อ่าครับ
อาหารเลี้ยงอย่างไรมีการใช้น้ำในโรงโรงเลี้ยงโรงเรือนอย่างไรใช้ไฟอย่างไรเนี่ยค่ะก็เป็นข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากแหล่งปล่อยตรงนี้จากนั้นเนี่ย
อ๋อ อืม ครับ
ตัวเนื้อเนี่ยค่ะที่เป็นวัตถุดิบหลักเนี่ยก็ขนส่งมาประเทศไทยก่อนที่จะแปรรูป
อ่าครับ
ก็ต้องดูว่าขนส่งทางไหนเช่นอาจจะเป็นทางอากาศก็ต้องดูว่าน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้จากเอ่อเครื่องบินขนส่งเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่จาก
ครับ อือหือ
จากทางออสเตรเลียมาไทย
โอ้โห
ข้อมูลตรงนี้ก็จะรวมเป็นช่วงของการได้มาซึ่งวัตถุดิบ
ครับ
เสร็จแล้วมันก็จะถูกนำไปที่
โรงงานแปรรูป
โรงงานถูกไหมคะแปรรูปอ่าก็จะแปรรูปออกมาเป็นแบบเนื้อสำเร็จรูปหรือว่าเนื้อฟรีซอย่างเงี้ยค่ะอ่า
อ่า อ่าเป็นฮอทดอกไส้กรอกไส้กรอกอ่า
ก็ไปดูว่าในในกระบวนการแปรรูปมีอะไรซึ่งมันจะไปอยู่ในช่วงที่สองก็คือเรื่องของการผลิตและ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผลการศึกษาที่ออกมาเนี่ยก็คืออ่าเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องเพราะว่าจากสถิติของการรับรองพวกผลิตภัณฑ์ตามหลักการ
ครับ
carbon footprint ของผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะจริงๆแล้วการได้มาซึ่งวัตถุดิบเนี่ยมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่อนข้างสูงประมาณเกือบ
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะคะของเมื่อเทียบกับช่วงอื่นๆช่วงของการผลิตจะไม่เยอะการกระจายสินค้าก็น้อยช่วงใช้งานก็บางบางผลิตภัณฑ์อาจจะไม่มีเลยแล้วก็ช่วงการกำจัดซากก็คือสี่ช่วงที่เหลือเนี่ยมันแค่ประมาณไม่เกิน
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการได้มาซึ่งวัตถุดิบเนี่ยจะประมาณ
อ๋อฮะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับเอาอย่างนี้
ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ
โอ้โหถ้าเราจะลดจะต้องทำยังไงครับเนี่ยมันก็สำคัญทั้งหมดเลยฮะ
ค่ะจริงๆก็ ถ้าเราจะลดนะคะก็ที่เขามีการรณรงค์ว่าอยากจะให้เลือกวัตถุดิบหลักที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าอย่างกรณีของผู้ผลิตนม นมสำเร็จรูปหรือว่านมพองมันเนยอย่างเงี้ยค่ะน้ำนมที่คุณใช้หรือการผลิตเนยที่เราใช้ในประเทศบริโภคภายในประเทศเราอะค่ะ
ครับ
วัตถุดิบหลักแทนที่จะนำเข้ามาจากต่างประเทศใช่ไหมคะก็อาจจะใช้ ผู้ประกอบการที่เป็นเกษตรกรในพื้นที่ในเมืองไทยแทนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพื่อที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคของการขนส่งวัตถุดิบหลักตรงนี้
ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นเป็นวิธีการหนึ่งแต่จริงๆมันมีรายละเอียดอีกเยอะมากใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะจริงๆมันมีรายละเอียด ค่อนข้างเยอะอะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วส่วนหนึ่งนะคะในเรื่องของ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะปัจจุบันเนี่ยค่ะผู้ประกอบการที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะเขาก็พยายามจะลด carbon footprint ของผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งแนวทางที่สามารถลดได้เนี่ยจากการที่เห็น case study ที่ผ่านมานะคะเขาก็จะไปลดในช่วงของขั้นที่หนึ่งก็คือการได้มาซึ่งวัตถุดิบนั่นแหละพยายามคิดค้นอย่างเช่นกรณีเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็ไปพยายามคิดค้นว่ากระบวนการผลิตอาหารสัตว์อย่างไร เพื่อให้สัตว์กินเข้าไปแล้วเกิดการระบบ ย่อยอาหารเนี่ยและมีการปล่อยมีเทนจากการผายลมของสัตว์เนี่ยน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื ม
แล้วก็หรือว่าการเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงอย่างไรที่จะใช้น้ำใช้ไฟให้น้อยลงแต่ยังคงมีประสิทธิภาพเอ่อเท่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากตรงนี้แล้วก็เอ่อในการทำ
ครับ
contract farming ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดโรงงานตั้งอยู่ใกล้กับฟาร์มเพราะฉะนั้นก็จะลดเรื่องก๊าซเรือนกระจกที่เกิดจากการขนส่งได้อย่างเงี้ยค่ะทำให้ภาพรวมของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของผลิตภัณฑ์เขาอะค่ะ
ค่าขนส่งอืม ครับ
ของผู้ผลิตเนี่ยลดลงด้วยเช่นกันค่ะ
โอ้อย่างนี้แสดงว่าถ้าอยู่ที่เดียวกันหมดมันก็ช่วยกันได้เยอะเลยฮะเนี่ย
ใช่ค่ะถ้าอยู่ใน area เดียวกันนะคะอย่างเช่นภูมิภาคเดียวกันนะคะอยู่ในภาคเหนือก็เป็นโรงงานที่อยู่ในภาคเหนือแล้วทำ
เดียวกันเลย ครับ
contract farming กับเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนืออย่างเงี้ยค่ะหรือว่าภาคใต้ของเราก็ทำ
อ๋อ
contract farming กับเกษตรกรที่อยู่ในภาคใต้โรงงานก็ไปตั้งใกล้กับแหล่งผลิตอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมครับแต่แต่ถ้าไปตั้งที่เดียวกันคงคงไม่ไหวใช่ไหมฮะเพราะพื้นที่มันต้องใช้เยอะมาก
ค่ะ ใช่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ
ขึ้นอยู่กับความพร้อมอะนะ
บริบทของใช่ค่ะความพร้อมด้วย
<chuckles> ครับ
ค่ะ
ครับแต่เอาละถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยในบ้านเรานี่เป็นยังไงบ้างฮะเรื่องของ Food Miles ที่ว่านี้
Food Miles จริงๆแล้วตอนนี้ค่ะค่อนข้างตื่นตัวในในผู้ประกอบการที่เป็นพวกผู้ผลิตในกลุ่มปศุสัตว์อะค่ะอย่างเช่นการผลิตพวกเนื้อสัตว์แปรรูปหรือว่าอาหารสำเร็จรูปผักผลไม้แล้วก็พวกน้ำมันปาล์มที่เราใช้ในครัวเรือนอย่างเงี้ยค่ะน้ำตาลทรายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้จะได้รับความสนใจมากแล้วก็มีมีการปรับปรุงกระบวนการผลิตแล้วก็มีการปรับ แนวทางในการได้มาซึ่งวัตถุดิบเพื่อต้องการให้ค่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของผลิตภัณฑ์ของเขาต่ำ
อืม
โดยเฉพาะผู้ประกอบการที่มีการส่งสินค้าไปขายยังสหภาพยุโรปอะค่ะ
ครับ
ในกรณีของอาหารกระป๋องอย่างเงี้ยค่ะเอ่อเขาก็ต้องมีการคำนวณว่าการผลิตอาหารกระป๋องหนึ่งกระป๋องเนี่ยมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ซึ่งมันจะรวมถึงขั้นการได้มาซึ่งวัตถุดิบ
ครับ
ของอาหารที่อยู่ในกระป๋องด้วยข้อมูลนี้เขาต้องเตรียมความพร้อมไว้เพราะว่าอนาคตอะค่ะสหภาพยุโรปจะมีการร้องขอให้ผู้ผู้ที่นำเข้าสินค้าไปยังสหภาพยุโรปเนี่ยแสดงข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็จะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมถ้าเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะจากผลิตภัณฑ์เราก็จะเสียค่าธรรมเนียมหรือว่าภาษีคาร์บอนเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเราปล่อยน้อยเราก็จะเสียน้อยตรงนี้ค่ะ
อืม ฮะฮะ อืมโหอย่างนี้ก็ต้องมาจัดสรรทรัพยากรภายในประเทศไทยกัน แต่แต่ก็เริ่มมาทำมาเยอะแล้วใช่ไหมครับคุณอนุไทยฮะ
เริ่มเริ่มเริ่มมีดำเนินการค่อนข้างเยอะค่ะโดยเฉพาะกลุ่มปศุสัตว์นี่ค่อนข้าง active มากนะคะเนื่องจากว่าอาจจะเป็น
ครับ
supply chain ของผู้ผลิตรายใหญ่กลุ่มใหญ่ๆในเมืองไทยอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ผู้ผลิตรายใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีการพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆสนับสนุนเทคโนโลยีนะคะให้กับพวกเกษตรกรที่อยู่ภายใต้
อืม
contract farming ของเขาในการปรับปรุงด้วยอะค่ะ
ครับ อืมครับส่วนเกษตรกรทั่วไปเนี่ยมีบริหารจัดการตรงนี้บ้างไหมฮะ
เกษตรกรทั่วไปถ้าเป็นรายเล็กๆเนี่ยค่ะต้องเรียนว่าเอ่อยังค่อนข้างขาดองค์ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาปรับปรุงอยู่นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย นโยบายของประเทศนะคะในภาคการเกษตรเนี่ยค่ะที่จะส่งเสริมให้เกิดการลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเป้าหมายที่เราแสดงเจตจำนงไปยังสหประชาชาติเนี่ยเราจะยกเว้นในภาคเกษตรตรงนี้ไว้อยู่อะค่ะเพราะเรามองว่าอาจจะมีผลกระทบกับรายเล็กๆแต่ว่าในอนาคตนะคะก็คิดว่าอาจจะต้องมีการ หาการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกระทรวงเกษตรเป็นต้นนะคะเพราะว่า
ครับ
ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยภายใต้ความตกลงปารีส ของประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศสมาชิกอยู่นะคะก็ต้องเพิ่มเขาเรียกขอบเขตของการลดก๊าซเรือนกระจกใน sector ภาคการเกษตรเข้ามาด้วยค่ะถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เรายังขอยกเว้นอยู่แต่อนาคตยังไงเนี่ยก็ต้องรวมเข้ามาอยู่แล้วอะค่ะ
อืม ครับ
ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของการศึกษาวิจัยเนี่ยก็ค่อนข้างมีอยู่หลายหน่วยงานนะคะที่เกี่ยวข้องก็พยายามดำเนินการอยู่ค่ะ
ครับ ครับแล้วอย่างนี้พี่น้องเกษตรกรต้องเตรียมตัวยังไงฮะเนี่ยคุณอโณทัยฮะ
ก็ลำดับแรกเลยนะคะก็ถ้าปัจจุบันนะคะก็จริงๆแล้วจะบอกว่าในเรื่องของการปรับเปลี่ยนวิธีการนะคะเอ่อ เพิ่มประสิทธิภาพอย่างเช่นในเรื่องของการทำการเกษตรเนี่ยค่ะกรณีที่เราอาจจะมีการลดลดการใช้สารเคมีหรือว่าในกรณีการทำนาข้าวแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบจากระบบน้ำขังเป็นเรื่องของการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งเพื่อลดการปล่อยมีเทนและลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยค่ะจริงๆแล้วมันเป็นมาตรการในการจัดการไม่ได้ยากแต่ว่า
อืม ครับ
หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องต้องให้ความรู้กับเกษตรกรเพื่อปรับตัวตรงนี้แต่ในขณะเดียวกันมันส่งผลให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรลดลงและเขาก็จะมีรายได้เพิ่มจากการขายผลิตภัณฑ์ค่ะ
อืม นี่ฮะ อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าแล้วมีตลาดดีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอธิบายเขาเข้าใจได้เนี่ยเขาก็น่าจะเอ่อโน้มน้าวเข้ามาทำทางนี้ได้ทางนี้ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นเป็นแนวโน้มของของโลกด้วยไหมฮะคุณอโณทัยฮะ
เป็นแนวโน้มของโลกด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วปัจจุบันนี้ค่ะนอกจากการเรียกร้องให้ประเทศต่างๆลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วเนี่ยค่ะภายใต้ความตกลงปารีสจากการประชุม คอป ยี่สิบหก ที่ผ่านมาก็มีการเรียกร้องขอให้พิจารณาลดเรื่องก๊าซมีเทนด้วย
ครับ
ซึ่งก๊าซมีเทนเกิดมากที่สุดในกลุ่มที่เป็นภาคการเกษตรและปศุสัตว์
ครับ
อย่างนั้นเนี่ยค่ะปัจจุบันนี้หลายๆประเทศก็จะต้องมีการบรรจุแผนการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศเนี่ยค่ะในการลดมีเทนใน sector นี้เข้ามาด้วยค่ะ
อืมครับเพื่อให้มันเข้าใจตรงกันนะฮะเอาก็
ใช่ค่ะ
แนวโน้มก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวเอาละเพราะฉะนั้นโอกาสในจากนี้ไปประเทศไทยเราเราจะได้เห็นอะไรเกิดขึ้นครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ ตอนนี้ในระยะแรกอะค่ะกับระยะอันใกล้เนี่ยตอนนี้หน่วยงานภาครัฐก็ต้องพยายามเอ่อสร้างองค์ความรู้ให้กับประชาชนก่อนนะคะในเรื่องของการประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระดับบุคคล
ครับ
ว่าตัวเองเนี่ยค่ะในชีวิตประจำวันปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่
ครับ
ซึ่งการประเมินเนี่ยก็จะประเมินง่ายๆในสาม สามเรื่องก็คือเรื่องของการใช้พลังงานใช่ไหมคะจากการจากการใช้พลังงานจากในบ้านเรือนแล้วก็การเดินทางนะคะคมนาคมขนส่งแล้วก็สุดท้ายเรื่องของการรับประทานอาหาร
อืม
นะคะ ซึ่งทาง ที จี โอ เนี่ยมีการพัฒนาตัวแอปพลิเคชัน ที่ชื่อว่า ซี เอฟ Calculator
ครับ
สามารถดาวน์โหลดได้นะคะในระบบ Android และ iOS ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย พอดาวน์โหลดไปปุ๊บเนี่ยเราก็แค่ตอบคำถามต่างๆในแอปพลิเคชันเสร็จแล้วมันจะประมวลผลให้ว่า เราปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่นะคะในชีวิตประจำวันปีหนึ่งปีที่ผ่านมาและ
โอ้โห อ๋อ
ต้องการถ้าต้องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็จะมีคำแนะนำให้
ครับ
เช่นบางคนอาจจะรับประทานอาหารกรณีแบบรับประทานกาแฟ
อืม
สัปดาห์ละห้าแก้วหรือว่ารับประทานเนื้อสัตว์รับประทานเอ่อกุ้งหรือข้าวเยอะอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากจากภาคการทานอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงในแอปพลิเคชันจะมีคำแนะนำว่าอาจจะเปลี่ยนรูปแบบการรับประทานหรือว่าลดจำนวนลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเราสามารถปรับพฤติกรรมได้เราก็จะมีส่วนช่วยที่ทำให้ประเทศลดก๊าซเรือนกระจกด้วยเช่นกัน
อืม ครับ อ๋อ ครับอ่าน่าสนใจเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องขอความรู้ใหม่นะฮะวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ คุณอโณทัยสังทองนะครับผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชนนะครับคุณผู้ฟังครับเรื่องราวของ Food Miles ก็น่าสนใจครับ นี่เป็นช่วงเล่าขานนะครับเดี๋ยวผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามท่านผู้ฟังครับว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับจะฉลองครบรอบสามสิบปีของการก่อตั้งด้วยการจัดกิจกรรมที่ชื่อว่า สามแสน ซี ซี สามสิบ ปีรฟมนะครับโดยเชิญชวนให้ท่านผู้ฟังเนี่ยไปร่วมกับบริจาคโลหิตนะครับที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยคำถามคือจัดวันไหนคำตอบคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันอาทิตย์นะครับใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ